ด้านหน้านี่กรี๊ดดังมากชอบสุดๆ ตรงกลางไปอาจจะยังเมาไม่ได้ที่ เดี๋ยวเรามาละลายพฤติกรรมกันหน่อยครับทุกคน วัยรุ่นทุกคนเอ้ย วัยรุ่นทุกคนเอ้ย เวลาคนเขาดูคอนเสิร์ตเขากรี๊ดกันแบบนี้ สุดยอดนะครับโอ้โห ด้านหลังเครื่องดื่มลันเลยนะครับไม่น่าเชื่อ โอ้ ดีใจมากนะครับด้านหน้านี่ วันนี้เวทีสูงนิดนึงนะครับเงยขึ้นมาก่อนจะเห็นหน้าอาจจะเห็นกระเจียวก่อนนะครับพี่ ไม่ว่ากันเนาะไม่ว่ากันแล้วก็สึกลืมด้วยเฮียวันนี้ชุดบางซะด้วยนะครับผม ประทานโทษนะครับถ้ามันบางลีลาเต้นๆอยู่แล้วอาจจะเห็นอะไรมีแกว่งนะครับ คิดซะว่าเป็นนาฬิกาบิ๊กเบนนะคุณพี่เนาะ เป็นการคืนกำไรไอ้เหี้ยกูก็ลืมเลยว่าโถเอ้ยไฟแรงซะด้วย สบายละกรีดอะไรแล้วคุณพี่ หรือว่าเห็นแล้วไม่บอก บ้าบอจริงเลยกิ๊กเสียโอ้โหบุคลิกไปหมดแล้ว ขอจับก่อน เอาละด้านหน้าเริ่ม ไม่น่าเชื่อ3เพลงเท่านั้นนะครับขอจับกระเจียวกันแล้ว แล้วชีวิตศิลปินต่อไปนี่กูอยู่ยังไง เอาเป็นมือก่อนนะพี่นะ โอเคโอเคโอเค โอ้โหสบายแล้วโอ้โหลูกค้าหน้าเวทียื่นมือพี่ขอจับกระเจียวหน่อย แม่มาที่นี่ทีไรกูได้เรื่องตลอดเลย ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วนะครับโอ้โหดีใจมากๆโอเคครับ วันนี้